ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเรามาถ่ายเรื่องของฟิลาโนแล้วก็แนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับรถรุ่นฟิลาโนไปเรียบร้อยแล้ว สัปดาห์ต่อไปแล้วก็มาพูดถึงสำนักแต่งฟิลาโนด้วยเช่นกัน แต่สัปดาห์นี้เราก็ยังคงอยู่กับเจ้าของสำนักแต่งอีกแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นร้านแต่งที่เป็นพันธมิตรกับบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์แล้วตอนเปิดตัวรถนะคะเขาก็ได้รับเกียรติจากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ให้มาตกแต่งรถรุ่นฟิลาโน่ด้วยเช่นกันแหมคันนี้เข้าตาพอสมควรแล้วก็มีสีสันพอสมควรเดี๋ยวไปรู้จักกับคุณเจี๊ยบกันนะคะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
สวัสดีครับ สุพรชัยแสงอรุณครับ จาก RJ Racing จังหวัดสมุทรสงครามครับผม
ต้องถามนิดนึงมาไกลถึงสมุทรสงคราม
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกนิดนึงก่อนว่าเท่าที่ดูจากสายตาด้วยความเป็นผู้หญิงเนาะเออก็เลยมองเรื่องของสีสันก่อน มันมันเป็นยังไงบ้างทำไมถึงมีแนวคิดเรื่องของสีสัน
ครับ
แซมกับรถ
ฟิลาโน่คันนี้ก็คือมันเป็นรถที่ดูมีสไตล์ smart เท่ในตัวของมันเองอยู่แล้ว ผมก็เลยเออคิดว่าคอนเซปต์ในการแต่งก็คือเน้นออกไปสไตล์ทางแฟชั่น European style ก็คือเน้นโทนสีสันให้มี
ชีวิตชีวามากขึ้น
ชีวิตชีวาขึ้นครับผมครับ
นั่นคือหัวใจสำคัญหรือว่าคอนเซ็ปต์
คอนเซปต์ครับผม
งั้นต้องเรียนถามนิดนึงว่าสีสันที่เราเลือกมาชอบจริงๆเลยค่ะที่มีสีเล่นริ้วรอยกันอย่างนี้บอกได้เลยว่ามันมัน
ครับ
มันโดนนะผู้หญิงก็โดนผู้ชายที่ชอบสีสันก็โดนคิดนานไหมคะกว่าจะได้แบบสีนี้มา match กับสีนี้แล้วมาสลับกับสีนั้นอย่างนั้น
ก็ไม่นานครับผม
อืม
ครับเพราะ
ก็คือใช้ความเชี่ยวชาญจากประสบการณ์
ครับผมก็คือมันเป็นเทรนด์ของแฟชั่นที่มันมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วครับก็คือให้เอาเราเอามา ให้มัน match กับ ตัวรถขึ้นมาก็คือ สีสันเราเน้นออกมาก็คือแบบบางอย่างตรงนี้ รูปแบบให้มันดูมีจุดโดดเด่นของมันคือขับไปแล้วให้แบบ คนมองสะดุดตาครับผม
ถ้าถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกับว่าเอ่อตาก็คมอยู่แล้วอ่าคิ้วก็คมอยู่แล้วปากจมูกก็รับกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแต่งแต้มเติมสีสันให้ให้หน้าตาเขาดูโดดเด่นมากขึ้นอ่าคราวนี้จุดเด่นของรถคันนี้ที่มีการปรับเปลี่ยนไปออกมาเป็นสไตล์ที่ทางพี่เจี๊ยบทำนั้นมีกี่จุดบ้างมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยครับผมให้ดูให้ดู ครับผมครับ ก็หลายจุดนะครับเอ่ออย่างแรกก็คือสี เรา ออกแบบสีให้ขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ใช้โทนสีเทานะครับ
โทนสีเทา
ตัดให้ดูมีเทาเทาอ่อนเพื่อให้มันดูมีมิติขึ้นมาที่สังเกตนะครับอย่างตรงจุดนี้
อืม
เทานี้จะมีเป็นอ่อน
ค่ะ
เพื่อตัดเพราะว่าถ้าเกิดมันเทา
ใช่ใช่เพราะว่าเทาเขาจะมีสองเทา
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าสีเดียวกันมันจะดูเหมือน
มันจะดูเรียบเกินไป
ครับผมแล้วก็
อ่า
ตัดขาวเพื่อให้มันดูสว่างขึ้นมาสดใส
อืม
แล้วก็มีสีเขียวสีส้มผสมผสานก็คือเป็นหลากสีไปเลยก็จะเสริมความโดดเด่นก็คือเป็นสไตล์ลวดลายออก
อืม ลวดลาย สีสัน
ครับผม
ที่ที่มีการสลับสีหลายสีด้วยกันคล้ายๆสีลุ้งเนาะแต่ว่า
ครับ ครับครับ ครับ ก็แฟชั่นก็คือสไตล์พอสมิธนะครับผม
สีค่อนข้างจะโดดเด่นกว่า
ครับ
อืมเห็นหน้าตาพี่เรียบๆนะคะแต่ว่าไม่นึกว่าพี่จะออกแบบได้แบบสีสัน
ครับผม
แจ๋วแหววขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ที่ชอบ ก็คือช่วงหน้าจอของตัวหน้ารถคอนโซลตัวนี้นะคะมันเป็นสีเขียว
ครับ ครับเพราะว่าตัวในเรือนไม้เนี่ยของเขามันจะเป็นสีครีมออกสีเบจพอเราใส่สีขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะดูลอยขึ้นมา
อืมให้มันดูโดดเด่นมากขึ้น
มีดูคมข้ามครับใช่ครับ
อืมและอีกอันหนึ่งที่เห็นด้วยกับตาตรงนี้ก็คือกระจก
กระจกครับผม
ทำไมถึงเลือกกระจกรูปแบบนี้
มันดูมันดู modern แล้วก็ดูแบบ กระชับดีอะครับคือผมว่ามันคล่องตัวกับที่ว่าเราจะใส่แบบ standard แต่อันนั้นก็โอเคนะครับแต่นี่คือเรามาปรับแต่งให้มันดู สมัยใหม่หน่อย
ดูสมัยใหม่หน่อยพูดง่ายๆคนขี่ดูจ้าบว่างั้นเถอะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะที่เห็นโดดเด่นอีกอันหนึ่งแหม่
<laughs> ครับครับ ครับครับครับใช่ครับ
ดวงตาของฟิลาโนรุ่นนี้
ครับผม
ไม่ธรรมดาพี่เปลี่ยนไฟอะไรบ้างคะเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นโปรเจคเตอร์ครับผม ให้มันดูแบบดูสไตล์เพิ่มความ modern เข้าเข้าไป
จริงๆมันสว่างคือ
ของเดิมก็ standard ก็สว่างนะครับเพราะว่ารุ่นใหม่ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นเป็นรถรุ่นแรกที่ว่าใช้เป็นไฟฮาโลเจน
อ่า
เอช สี่ ครับผมแต่นี้คือเรามา
อะแดปเข้าไป
adapt เข้าไปใช่
แล้วก็มีอะไรอีกคะที่เห็นส่วนหน้านี้
ก็มี อย่างเป็นอุปกรณ์ที่ว่าความปลอดภัย เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับล้อครับใช้เป็นล้อแม็กของโยโกขนาด
ค่ะ
สิบสอง นิ้วเท่าเดิม แต่ว่าเป็นเป็นเป็นลายของ
อืม
เอส อาร์ สิบ อะครับ คือ
รายของ เอส อาร์สิบ
เอสอาร์ สิบใช่ครับ
อ่าโอเค
ก็คือมันเป็นยางที่ว่าเป็น tubeless เป็นแม็กที่ว่าเหมือน standard ไม่ต้องใช้ยางใน
อืมค่ะ
เหมือนเดิมเปลี่ยนเข้าไปให้มันสวยงามขึ้นใช่ครับ
สิบสองนิ้ว
แล้วก็โช้คหน้าเราก็ เปลี่ยนใหม่คือใช้เป็นดีไซน์ใหม่ของยี่ห้อคอมบิทนะครับ
อืม
ให้มันดูดูดูสวยรับกับตัวรถอะครับ
แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยอืม
ครับผม ระบบเบรกก็คือเปลี่ยนเป็นสี่ pot เป็นงาน ซี เอ็น ซี แบบสไตล์ของที่ว่าวัยรุ่นเขาชอบกันนิยมกัน
นิยมกัน
แล้วก็เพิ่มเติมเป็นจานดิส จานดิสเบรกนี่จะเพิ่มขนาดของมันก็คือขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบ มิล เพื่อในการเบรกคือดีดีดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
กระชับมากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วแล้วเรามีส่วนไหนที่เอาคอนโซลด้านในก่อน
พักเท้านะครับ เป็นคานวางเสริมทำผลิตจากอลูมิเนียม คือทำให้เราแบบเหยียบเวลาการขับขี่เนี่ย มันจะ
คือมันมีมิติในการวางเท้ามากขึ้นคือเวลาถ้าสมมติ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ สะดวกสบายขึ้นครับผม
เราวางวางปกติเวลาที่เราขับเราก็เมื่อย
ครับครับ
ถ้าเราเมื่อยเราอยากจะเปลี่ยนอิริยาบถในการขับขี่ก็คือยกขาขึ้นมาได้แตะขึ้นมาได้อีก
ครับวางได้ขับทางไกลนี่จะสบายดีครับผม
สบายเลยเนาะที่เห็นอีกอันหนึ่งน่าจะถูกใจสาวๆ
ครับผม อะไรครับผม <laughs> อ๋อตะขอครับเป็นอ
เพราะว่าที่แขวน
c เซสซอรี่ของทางยามาฮ่าอยู่แล้วครับ
อืมซึ่งซึ่งซึ่งมีจำหน่ายอยู่โดยทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ มีจำหน่ายครับ
ก็สามารถเอามา
ครับผม
ช่วยเพิ่มสีสันเข้าไป
แล้วก็มือเบรกเป็นอ c เซสซอรี่ของทางยามาฮ่าจะมี
สนใจมากเลย
ครับ ใส่คริสตัลลงไปนิดนึง
ใช่เห็นบอกว่ามีติดเพชรด้วยนะ
ครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดานะคันนี้
ครับ
สวยงามสวยงามแล้วมีเบาะเบาะเบาะ
เบาะครับผม
เบาะ
ดีไซน์ใหม่ก็คือ ทำให้เสริมเสริมช่วงช่วงตูดท้ายให้มันโด่งขึ้นมาหน่อย
คือพูดง่ายๆว่าคนคนคนนั่งท้ายอ่านั่งสบายขึ้นแล้วสามารถที่จะมองขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่ง
จะจะ นั่งสบายครับ ครับ ครับ
นะคะ
แล้วก็ท่อไอเสีย เป็นสแตนเลสนะครับ
เป็นสแตนเลส
ของ Evo เป็น Super Tap นะครับ
โอ้โห
เสียงไม่ดังนะครับอันนี้
จริงๆเหรอคะ
ครับผมมาผ่าน
ทำไมมันถึงไม่ดัง
ก็คือเขา ทาง Evo นี่เขาออกแบบมามีแผ่นกั้นมีอะไรก็คือเราสามารถจะทำให้ เงียบเข้าไปได้อีกได้
เงียบเข้าไปได้อีก
ครับก็คือเสริมแผ่นแท็บเข้าไป
โอ้เหรอโอ้รถมีสไตล์นะครับ
ครับผม แล้วเป็นสแตนเลสใช่ครับ
เสียงจะเบา
ครับผมครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วมีตรงไหนอีกคะพี่
โช้คหลังเป็น วาย เอส เอส นะครับเป็นแก๊สไฮบริดนะครับตัวใหม่
เป็นโช้คแก๊สของแท้
ใช่ครับ เพื่อเพิ่มความการรับน้ำหนัก
ค่ะ
ให้มันดียิ่งขึ้นการทรงตัวก่อถนนครับผม
อืมแล้วก็มีตรงไหนที่โดดเด่นอีกคะ
ครับก็มีมือลิงนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งทั่วไปอยู่แล้ว รถแทบทุกคันส่วนใหญ่ก็วัยรุ่นจะชอบอยู่แล้วมือลิงสปริงอะไรนี่คือถ้าถอยมาคือต้องเปลี่ยนหลักๆตัวนี้อยู่แล้วครับ
อืม ตัวตัวหลักๆของเขาอยู่แล้วก็คือเราก็ต้องเก็บรายละเอียดของเอ่อ
ครับครับใช่ครับ ใช่ครับ
วัยรุ่นที่เขาชอบโดยพื้นฐานอยู่แล้วก็มาตกแต่งเรื่องสีสันเข้าไปแต่ครั้นี้ยอมรับว่ามีความโดดเด่นเรื่องของสีสันแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรถซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ก็มี
ครับผม ครับ ครับ
อุปกรณ์ตกแต่งโดยทั่วไปขายอยู่แล้วก็สามารถเอามา adapt ใช้ได้ด้วยเช่นกัน
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องเรียนถามพี่หน่อยถ้าเกิดคนที่สนใจชอบสีสันแบบนี้เข้ามาที่สำนักแต่งของพี่แล้ว
ครับ ได้ครับได้
อยู่ที่ไหนคะ
อ๋ออยู่ที่เอ่อสมุทรสงครามนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่เคยไปตลาดอัมพวา ก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดอัมพวาครับอยู่ในตัวเมืองก็มีเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด เก้า แล้วก็ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ครับผมผมชื่อเจี๊ยบครับ
ค่ะใครสนใจก็ไปหาพี่เจี๊ยบตามนั้นนะคะใครที่อยู่ใกล้สมุทรสงครามก็แวะไปเยี่ยมเยียนพี่เจี๊ยบได้นะคะแล้วถ้าคน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
มีแบบเป็นของตัวเองมาสเก็ตมาเรียบร้อยอยากได้แบบนี้สีแบบนี้ทำแบบนี้พี่จะทำได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วทำรถรุ่นไหนบ้าง
ก็คือตามสไตล์ปกติถ้าเรา การทำรถให้ลูกค้าหรือขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้างบประมาณแล้วก็ดีไซน์ของตัวเองบางครั้งเขามีแบบมานำเสนอก็คือเออพี่ผมอยากทำแบบนี้นะก็ปรึกษาได้เราก็สามารถให้คำปรึกษาได้บางอย่างคือเราทำตามใจลูกค้าอยู่แล้ว
ปรึกษาได้ เอาอย่างนี้เอาใจน้องๆวัยรุ่นนิดหนึ่งเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่เดินไปหาพี่เจี๊ยบได้
ก็ ราคาแหละครับก็ งบประมาณไม่ไม่ไม่มากก็คือหลักพันก็ทำได้
หลักพันก็ทำได้คุณผู้ชมค่ะ
จนถึงหลักหมื่นนะครับคือทำถ้าทำทั้งคันนะครับผมแต่ถ้าอย่าง ออกมาอยากรถ standard เออพี่ผมอยากใส่แค่ตรงนี้ตรงนี้คือตามตามความเหมาะสมของงบประมาณของลูกค้าใช่ครับ
มาคุยกันได้ แม้พี่เจี๊ยบคะเราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการตกแต่งรถฟิลาโน่คันนี้ไปแล้วแต่ช่วงหน้าค่ะพี่เจี๊ยบค่ะต้องมาบอกนิดนึงว่าร้านพี่เจี๊ยบเนี่ยมีการตกแต่งรถประเภทไหนบ้างอะไรแบบไหนบ้างของยามาฮ่านะคะเดี๋ยวคุยให้คุณผู้ชมฟังแต่ตอนนี้ต้องมาชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ